นี่มันไม่สวยแล้วพี่ อืมสีมันไม่สวย
มันจะขยันไม่สวยได้ลูกแหละ
เอาก็จริง
เอาเพื่อนบ่าวมาละ สวัสดีนะ
เลิฟเก้าสวัสดีค่ะไอ้บ่าวสวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะพี่ชายของเราอีกท่านหนึ่งนะคะพี่ชายใจดีของเราอีกท่านหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝนตกไหมพี่บ่าวฝนตกไหม ทางนี้ตกปล่อยๆลินลิน มีลมกระโชกนิดหน่อยบางครั้งก็แรง มันเป็นประกาศข่าวกลมอุตุเลย
กลมอุดตูด
กลมอุตุ
ใช่ไหมสิสิเขาอุดตูดไหม
เพื่อนตุ้ย love love นะจ๊ะ
ซี่บอกว่ากลมอุดตูดซี่ว่า ใช่ไหมซี่กลมอุดตูดใช่ไหม เอารถเขาลมดีกว่าซี่เดี๋ยวมันจะหนาว
โอ้รถจะไม่สบาย
เดี๋ยวรถจะไม่สบายตากฝนแล้วซี่เอ้ย
เดี๋ยวรถจะบ่สบายใช่ไหม โอ้รถจะบ่สบาย เย็นนี้มีเงาะนะคะ นี่อะไร เย็นนี้มีเงาะนะคะ กำลังเก็บของเพื่อนเลิกงานอ๋อ พี่บ่าวบอกว่ากำลังเก็บของเลิกงาน
อ๋อ
โอ้แท็กซี่ไปไปไปอยู่บ้านหลังนู้น ไปไปไป อือหือ กินกินเธอ
ต้องรอให้ฝนเบาบางก่อนถึงจะกลับบ้านได้โอ้
ต้องรอให้ฝน เบาบาง ก่อนถึงจะกลับบ้านได้โอ้ฝนตกหนักใช่ไหมคะพี่บ่าวทางโน้น ฝนตกหนักเลยนะคะทางนี้ปรอยๆนะคะแต่ว่าบางพื้นที่ก็หนักเหมือนกันนะคะที่นี่เนาะ บอกว่าแถวหนองบุญนาคก็หนัก ของเราอยู่ในหมู่บ้านนะคะ
อ่า ดีใจด้วยเด้อฝนแรง อันเขาจังงาม เขาก็รออยู่มองแรงก็แรงรอฝนอยู่เนาะ ดีใจด้วยเพื่อนดีใจด้วยที่ฝนตกแรงดีใจดีใจ อันเขามองที่กำลังยืดกำลังงามต้องการน้ำมันก็จะได้อันเขียวชอุ่มไปเลยมันไม่สะดักน้ำเนาะ มันไม่ขาดน้ำไม่สะดักน้ำมองไหนเป็นขี้กระทาขี้เกลือมันก็จะได้หายนะมันมีน้ำขัง ชาวบ้านเรียกขี้กระทาขี้เกลือบ่ เพื่อน ชาวบ้านน่ะโนนสูงบ้านพ่อเขาเขาเรียกขี้กระทาเนาะเป็นนั่นเป็นขี้เกลือขึ้นขาวๆนะ ขี้เกลือนาขี้เกลือนาขี้กระทาเขาว่า <laughs> เพื่อนจะรันได้ไหม อ่าอ่าอ่าเอาใส่จานให้ดูหน่อย
ไม่เขาจะเขาจะเอา
เป็นยังไงถามอยู่
เงาะสุกหมดแล้วมั้ง
เอาเธอก็กดไฮไลท์ที่ละ
กดก่อนใช่ไหม